สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาทำเลยก็คือ ของขวัญที่จักรวาลจะส่งให้คุณ มีบางคนกำลังจะได้รับของขวัญจากจักรวาลนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง คนที่จะได้รับของขวัญจากจักรวาล ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ว้าว ขอดูพลังงานของคุณ ใครกันนะที่กำลังจะได้ของขวัญจากจักรวาล คือคนคนนี้ คือคนที่กำลังทุ่มเททำอะไรกับสิ่งที่ตัวเองรัก มี passion กับสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นมากๆอ่ะ ใส่ใจแล้วก็ลงทั้งแรงกายแรงใจ action action ทำกับทำบางสิ่งบางอย่างด้วยแบบทุ่มทุ่มเทมากๆอ่ะ แม่หมอเห็นถึงการทุ่มเทในการทำ ใส่ใจในการทำ แล้วก็เออจริงๆด้วยอ่ะ มีไพ่พระศิวะ คุณมี passion อ่ะ คุณมี passion ที่จะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ ดูสิ เห็นไหม แต่ละใบออกมาเหมือนนักรบอ่ะ เหมือนออกศึกอ่ะ เหมือนคนที่จะไปออกศึกออกสงครามอะไรสักอย่างเนี่ย คุณมี passion กับเรื่องนั้นมากๆ แล้วก็มุ่งมั่นทำกับเรื่องนั้นมากๆเลยอ่ะ ในตอนนี้แต่ว่า ในสิ่งที่หมอเห็นมันก็พลังงานของคุณเนี่ยมีมี passion ในการมุ่งไปมากๆ ในการพุ่งทะยานในการทำลายล้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ มันจะมีอยู่สองกรณีก็คือว่าเรามี passion กับสิ่งที่เราทำมี passion กับกับเอ่อความเอ่อเขาเรียกอะไรอะความฝันน่ะเออไขว่คว้าความฝันเดินบนเส้นทางของความฝันที่จะทำให้มันเป็นจริง กับบางคนที่กำลังต่อสู้กับใครสักคนหนึ่ง ต่อสู้โดยที่ทะเลาะ มีประเด็น มีปากเสียง และต้องการเอาชนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีพลังงานแบบมาสะกิดแม่หมอเลยว่า ให้ระวังความคิด เพราะว่าพลังงานตรงนี้เยอะจัดอะจะปวดหัว คุณจะปวดหัว แล้วก็อุณหภูมิในร่างกายมันจะสูงมาก น่าจะต้องมีการปรับ แม่หมอคิดว่าอาจจะต้องไพ่อาจจะอยากแนะนำให้คุณลด น่าจะมีการลดลงเพราะมันสูงมากเลยนะ พลังงานมันดิ่งแบบสูงแบบสูงติดเพดานเลยอะมันทำให้คุณปวดหัวได้ แล้วยิ่งอากาศร้อนๆนี่ยิ่งมีมีความรู้สึกแย่เหมือนกัน ถ้าไม่ว่าเราจะมี passion หรือการทะเลาะกับใคร หรือการอยากเอาชนะใคร หรือแม้กระทั่งเอาการเอาชนะตัวเอง มันก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นพลังงานที่มันสุดโต่งไปนิดนึง นะคะ ในตอนนี้ ถ้าใช่พลังงานของคุณไปฟังกันต่อ ไปฟังกันต่อ นะคะ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไปดูซิว่าจักรวาลจะให้พรอะไรกับพวกคุณ ให้ไพ่ช่วยขยายเพิ่มเติม เพราะสามใบเนี่ยบ่งบอกถึงการที่แบบทำลายล้างมากๆ พุ่งทะยาน พุ่งทะยานกำลังจะทำลายอุปสรรคหรือเปล่า ทำลายล้างอุปสรรคหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะ ต้องคอยดูกันต่อไปว่าไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับแม่หมอ ขอขยาย ให้ไพ่ทาโร่ช่วยขยายพลังงานของคุณเพิ่มเติมห้าใบนะคะ หนึ่งเหรียญ สองดาบ เก้าดาบ ความเครียด The World แล้วก็สี่เหรียญ พลังงานของคุณก็คือ ใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้นะ ตอนนี้มันมันเหมือนชีวิตของคุณน่ะ ได้รับโอกาสดีๆเข้ามา ได้รับโอกาสดีๆเข้ามา หรือการที่คุณได้เริ่มทำ บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันมีคุณค่ามากๆ แต่ก็ตามมาด้วยความเครียด เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราได้โอกาสหรือได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ย บางทีเราทำสุดโต่งเกินไปอ่ะ อย่างที่บอกไป ในเมื่อทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสุดโต่งจนเกินไปอ่ะ มันจะไม่เสถียร มันไม่มีความ balance เกิดขึ้น มันเลยมีความเครียด มันเลยมีความเครียด มันเลยมีอาการปวดหัว มันเลยมีอาการนอนไม่หลับ เราก็คิดไปใน ในมุมที่มันเยอะเกินไปไง เพราะว่าแม่หมอจะพยายาม พยายามบอกพวกคุณเสมอว่าพวกเราต้องมีความเสถียร ในร่างกายแล้วก็จิตใจให้มัน balance กัน อันไหนที่มันมากเกินไปมันจะไม่ มันจะไม่สมดุลอะ ทำอะไรมันก็ติดขัด อันไหนที่มันน้อยเกินไปมันก็ มันทำอะไรมันก็อืดอาดยืดยาด มัน มัน มันไม่มีความเสถียรของหยินหยาง พลังงานวันนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นนั้นน่ะ น่าจะอย่างที่บอกว่าอย่างมากเกินไปคือดำ คือ คือ passion อะ ฝ่าย passion อะ มันมากเกินไป พอมากเกินไปแล้วมัน มันก็อย่างว่านะนะ มัน มันมีเก้าดาบ The World กับสี่เหรียญออกมาบ่งบอกว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จอะ ในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับชัยชนะ เหมือนการที่คุณทำในสิ่งนี้ คุณมุ่งมั่น คุณมี passion กับเรื่องนี้ เพราะว่าคุณต้องการที่จะดูแล ดูแลใครสักคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งดูแล สภาวะทางการเงิน ของตัวเอง หรือดูแลสภาวะ ในครอบครัวทุกอย่างให้มันอยู่ในจุดที่ดีที่สุด คุณต้องการเป็นแบบนั้น เป้าหมายของคุณคือแบบนั้น แต่ในตอนนี้ในการคืบคลานเข้าไปเนี่ย กว่าจะถึงเป้าหมายได้เนี่ย บางครั้งอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ เราก็ต้องมีการฝึกฝน ทุกอย่าง เวลาเราจะลงแข่งอะไรสักอย่าง กีฬาอะไรสักอย่างเราก็ต้องมีการซ้อม เราก็ต้องมีอุปสรรค มีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ใช่แค่เราไม่เคยซ้อมเลย แล้วเราลงแข่งปุ๊บเราชนะเลย มันน้อยมาก ดังนั้นคุณจะต้องซ้อมก่อน จะต้องใจเย็นก่อน ทำให้มันแข็งแกร่งจริงๆอ่ะ ถ้าเรารู้สึก ถ้าเรารู้สึกมีความพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ เราจะทำเรื่องนั้นได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเลย แต่อันไหนถ้าเราใช้ความพยายามมาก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  แล้วมันยังไม่ได้ แล้วมันมีแต่ความเครียดมาแสดงว่ามันไม่ใช่ เรายังอ่อนหัด เรายังอ่อนหัดกับเรื่องเรื่องนี้อยู่ ต้องฝึก ฝึกในการฝึกฝนตัวเองก่อนนะคะ ในสิ่งที่ไพ่บอก วันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ The World ขึ้นกับสี่เหรียญนะ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าความสำเร็จมันคืออะไร ชัยชนะมันคืออะไร แต่ในตอนนี้ต้องตัดสินใจสร้างสมดุลให้กับตัวเอง ยังเริ่มต้นใหม่ได้ ยังเริ่มต้นใหม่ ยังเริ่มทำ เอ่อ สิ่งที่มันมีความสมดุลอะ balance ให้กับตัวเองได้ ศักยภาพในตัวคุณอะมี มีอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้ต้องฝึกฝนให้มากๆก่อนนะคะ โอเค พลังงานของคุณนะ แล้วมาดูว่าจักรวาลอยากที่จะให้ของขวัญอะไรกับคุณล่ะ จักรวาลอยากจะให้ของขวัญอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็มีพลังงานในลักษณะที่แม่หมออ่านไป Queen of Swords Seven of Swords Five of Wands The Emperor Seven of Wands จักรวาลอยากจะให้ของขวัญอะไรสามดาบ อืม โอเค จักรวาลบอกว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณอยากจะได้รับมากๆเลยคือการเอาชนะ ใช่ไหม คุณอยากที่จะเอาชนะต่ออุปสรรคปัญหา อยากที่จะเอาชนะต่อ ต่อสิ่งต่างๆที่คุณกำลังพุ่งทะยานไป ไปทลายมันเนี่ย คุณจะเอาชนะได้ คุณจะเอาชนะได้ คุณจะอยู่ในจุดที่ ที่คุณเข้าใจ แม่หมอจะพูดยังไง แม่หมอจะบอกว่าคุณจะไปอยู่ในจุดที่ Emperor อ่ะ คือ คือคนที่เขาผ่านศึก ผ่านสงคราม ผ่านการเรียนรู้ การใช้ชีวิต ผ่านแผลเต็มตัว Emperor เนี่ย เป็นราชาที่แผลเต็มตัว เอาพูดง่ายๆ เขาเป็นราชาเหนือราชา เพราะเขาลงสงครามจริง เขาไม่ เขาถ้าเป็นคุณนะ ลักษณะนะ นิสัยใจคอนะ ก็คือการที่ขี่ม้านำหน้า แล้วลูกน้องตามหลังอะไรแบบเนี้ย Emperor คือลักษณะแบบนั้น ไม่ ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้มีกำแพงมนุษย์ก่อนถึงมาเจอคุณได้ แต่คุณลุย ลุยไปพร้อมกันกับพวกเขาอะ ก็คือราชาที่แผลเต็มตัว ดังนั้นการที่จะเป็นราชาแบบนี้ได้ก็คือการต้อง ต้องผ่านประสบการณ์ ผ่านการเรียนรู้ ผ่านสมรภูมิ ให้มันเยอะขึ้น ให้มันบ่อยขึ้นเพื่อความแข็งแกร่งในตัวคุณ อุปสรรคและปัญหาสมรภูมิรบในชีวิตของพวกเราแม่หมอจะเปรียบเทียบในเรื่องการสมรภูมิรบคือการการใช้ชีวิตนี่แหละ คือของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้คุณ คุณอาจจะบอกว่าทำไมจักรวาลใจร้ายให้ของขวัญอะไรแบบนี้มา แต่จริงๆอ่ะ ของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้คุณในรูปแบบนี้ มันจะทำให้คุณเป็น The Emperor ไงแข็งแกร่งอ่ะราชาเหนือราชาอย่างที่แม่หมอบอกไปอ่ะ และเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าหืออือไม่มีใครกล้ายุ่งแล้วคุณไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำให้คุณเดือดร้อนอ่ะ อยู่ในจุดที่บารมีสูงสุด ของขวัญที่ดีที่สุดคือเส้นทางให้คุณไปเปิดเจอก๊อกแห่งบารมี อำนาจบารมีในตัวคุณ นั่นคือของขวัญอันวิเศษมากๆที่มนุษย์เราคนหนึ่งอ่ะก็พึงจะได้รับนี่แหละ บางบางคนบางท่านอาจจะถูกรังแกอาจจะถูก บูลลี่ อาจจะ คนอื่นเนี่ยอาจจะทำทำอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ด้วยการด้อยค่าตัวคุณมาตลอด คุณเลยมีความรู้สึกว่าไม่เอา คุณอยากเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณอยากเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีดังนั้น เราไม่ได้แบบดีดนิ้วฉันจะมีอำนาจวาสนาบารมีแล้วฉันจะได้เลยมันไม่ใช่อ่ะ ของขวัญที่ดีที่สุดที่จักรวาลจะมาเปิดก๊อกให้คุณคือกุญแจ กุญแจก็คือประสบการณ์นี่แหละที่คุณกำลังเจออยู่ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะจักรวาลบอกว่านี่แหละ คือกุญแจสำคัญในการเปิด อำนาจบารมีของคุณ การที่คุณจะเข้าใจ การต่อสู้ในครั้งนี้การ เอ่อมีประเด็นในการในการใช้ชีวิตเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับหลายๆคนนะที่แม่หมอมองเห็นน่ะนี่แหละคือการการที่คุณจะต้องทำความเข้าใจและเอาชนะต่ออุปสรรคตรงนี้เอาชนะได้ยังไง หนึ่งที่ที่จักรวาลอยากบอกคุณจะดูแล ส่วนที่เป็นของคุณได้อะคุณจะดูแลสภาพจิตใจของคุณถ้าเกิดมีใครมาบูลลี่ถ้าเกิดมีใครมาทำด้อยค่าอะไรของคุณเนี่ย ประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณนะคุณจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วแล้วคุณจะรู้จุดยืนของคุณแล้วก็จะไม่มีใครกล้าที่จะแบบมาทำลายจิตใจของคุณได้เพราะคุณรู้สึกปกป้องแล้วก็ใส่ใจกับตัวเองมากพอดูแลตัวเองมากพอรักตัวเองมากพอ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะแม่หมอก็รู้แล้วล่ะว่าจักรวาลจะให้ของขวัญอะไรคุณแต่ว่า เดี๋ยวให้ไพ่อีกห้าใบ The Magician Nine of Swords Nine of Pentacles Justice แล้วก็แปดดาบ Judgment โอเค จักรวาลก็อยากจะบอกกับคุณอยู่ว่า ตอนนี้คุณพยายามต่อสู้ในการปกป้องตัวเอง สิ่งที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่จักรวาล มองว่าคุณคือของขวัญของโลกใบนี้ด้วยซ้ำนะ คุณคือสิ่งที่วิเศษ คุณคือพลังงานที่วิเศษ แต่ในตอนนี้ทำยังไงที่จะให้คุณเห็นถึงความพิเศษในตัวเอง ต่อสู้ให้ได้เจอกับอำนาจบารมี บุญวาสนาของคุณ คุณจะต้องเอาชนะตัวเองก่อน เอาชนะต่ออุปสรรค เป็นสเต็ปเลยนะ เอาชนะใจตัวเอง เอาชนะกับอุปสรรค ให้ได้ คุณ คุณมีกุญแจอยู่รอบตัว กุญแจหรือ keyword ในการใช้ชีวิตในการที่จะไปเปิดประตูสำคัญสำคัญ ในร่าง ใน ในจิตใจของคุณเนี่ย ได้เสมอเสมอจากสถานการณ์รอบตัว จริงๆจักรวาลนะส่งของขวัญให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา เขาเห็นคุณเป็นเหมือนนักรบ ที่เก่ง มากๆ เป็นคนที่มีสติปัญญา แต่ในตอนนี้มันเหมือนถูกเข็นเขี้ยว เขาเรียกไง เขี้ยวเข็น อ่า คุณกำลังถูกเขี้ยวเข็น จักรวาลกำลังเขี้ยวเข็น ให้คุณได้เจอตัวตนที่แท้จริงของคุณ ให้สร้างความเสถียรให้กับตัวเอง แล้วก็คุณจะได้เจอทางออก สถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย มันคือคุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณเจอ เจออะไรที่ ถ้าคุณเจออะไรที่มันดูเป็นอุปสรรค หรือจะต้องต่อสู้ หรือจะต้องใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใส่ passion อะไรที่มันเยอะๆเนี่ย ตามพลังงานของคุณน่ะ นี่แหละคือของขวัญ นี่แหละคือสิ่งเส้นทางที่ถูกต้อง แต่แค่เพียงคุณสร้างความเสถียรให้กับตัวเองก่อน บางทีด้วยอารมณ์จิตวิญญาณของคุณน่ะ เป็นอารมณ์ของคนที่ใฝ่รู้ เป็นอารมณ์ของนักรบ อารมณ์แบบนั้น อารมณ์ของนักรบอ่ะ ในการพุ่งทะยาน ในการที่จะแบบไม่ยอมใคร พูดจาแรงๆ หรือว่าไม่ ไม่ยอมใครอ่ะ ใจนักเลงอะไรแบบเนี้ย บางครั้งอารมณ์แบบนี้มัน มันก็ดีนะ มันก็ดีในการขับเคลื่อน กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจใช่ไหม แต่มันจะเสียอีตรงที่ว่ามันจะสร้างปัญหาเข้ามาให้กับตัวเอง ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเราชนะใคร หรือว่าเราจะรู้สึกว่าเราเหนือกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จิตวิญญาณข้างในหรือสมองของเราอ่ะ มันส่งผลให้เราเครียด เพราะตัวตนข้างในของคุณแล้วน่าจะมีความ ใจเย็น น่าจะมีความใจดีอยู่ผสมในนั้นด้วย มันก็เลย มันก็เลยย้อนแย้งกันไง พอในเมื่อเราพูดอะไรแรงๆ เรา เราโผงผางเราอะไรไปแล้วอะ แล้วพอถึงช่วงที่เราจะนอนอะ เราก็มาคิดว่า อื้อหือ มี ไม่อยากทะเลาะกับใครเลย ไม่อยากจะมีประเด็นอะไรกับใครเลย ไม่ ไม่อยากจะวุ่นวายปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย มันมีประเด็นตรงนั้น แต่ที่หมอพูดไปคือเราต้อง คุณต้องหันกลับมาแก้ที่ตัวเอง แล้วถึงจะแก้ที่อุปสรรคที่คุณเจอได้เนี่ย ทางหน้าคุณเนี่ย คุณจะตัดสินใจได้แบบเด็ดขาดมากๆ ในตอนนี้ พลังงานค่อนข้างที่จะแบบ แม่หมอจะมองว่ามันเหมือนไฟที่ลุกโชนมากๆอ่ะ ใครก็ฉุดไม่อยู่อ่ะ ยิ่งถ้าเจอคนพูดไม่ถูกหูไม่เข้าหูนี่ก็วีนเลย นี่คือสมมุติว่าใครพูดแบบว่าแทงใจดำเขาหน่อยก็ด่าเลยอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนั้นนะ เป็นประมาณนั้น ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณใจเย็นลง มีสตินิดนึง มีสตินิดนึง คุณจะได้เจอของขวัญที่จักรวาลส่งมอบให้คุณเนี่ย ตอนนี้จักรวาล จักรวาลนะส่งของขวัญให้คุณเยอะมากอะ เยอะมากจริง แต่คุณยังไม่รู้ ในวันนี้นะ คุณยังไม่รู้ คุณจะต้องตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วล่ะว่า เออ เย็น โอเค มัน เออ มันอาจจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ justice คือความยุติธรรม คือ คือมันไม่มีใครจะผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ รวมตัวเราด้วยคนอื่นด้วยเหมือนกันน่ะ ดังนั้นทุกการตัดสินใจทุกการขับเคลื่อนน่ะ ถ้ามันเกี่ยวประเด็นกับคนอื่น คนรอบข้างหรือสถานการณ์ต่างๆ ก็ต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ต่างๆด้วย เข้าใจคนอื่นด้วยแบบนี้ พอคุณได้ ได้เข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณจะได้เห็นทางออก คุณจะได้เห็นการได้ปลดล็อก พันธนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คุณมี มี เขาเรียกมีความใส่ใจ มี passion เนี่ย คุณจะได้ทำมันได้สำเร็จ จริงๆ แล้วมันจะ flow ไปมากๆ ทำไมจักรวาลถึง ถึงไม่ ไม่เด่นชัดในการที่จะบอกว่าให้ของขวัญอะไรอะไรยังไงเนี่ย แม่หมอมองว่าท่านให้ไปแล้วเนี่ย ท่านให้คุณแล้วรอบ รอบด้านเลยเนี่ย แต่เพียงแค่คุณต้องบริหาร คุณต้องบริหารให้ดีกว่านี้ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์อ่ะ เก้า เก้าเหรียญนะ คือความอุดมสมบูรณ์เห็นไหม คุณเก็บช่อองุ่น ช่อองุ่นก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เยอะมากๆเลยเห็นไหม มีรอบตัวคุณเลย มีที่รั้วบ้าน มีแบบ เห็นไหม บ้านของคุณใหญ่โตมากๆ เนี่ยคือความมั่งคั่งในตัวคุณ คุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ ในตอนนี้จักรวาลให้แล้วนะ ให้แล้ว แต่ว่าต้อง ต้อง ต้องปรับ ความรู้สึกของตัวเอง อย่าใจร้อน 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 เพราะไพ่ใจร้อนขึ้นเยอะมากๆเลย เรามาให้ไพ่แนะนำ ไพ่ยานโลกแนะนำเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ ไพ่ยานโลกแนะนำเพิ่มเติม หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดบนส่งถึง หมายเลขหนึ่งสี่สองเด่น แล้วก็หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งดีถูกใจ หมายเลขเอ่อหกสิบแปดใช้ความคิด แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว เห็นไหม ความอุดมสมบูรณ์ทำมาค้าขึ้น หมายเลขสองทำมาค้าขึ้น สิ่งที่ไพ่ยานโลกแนะนำเลยก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะ ดำเนินชีวิตในรูปแบบไหนเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกเสมอๆ ดังนั้นจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ เห็นถึงประโยชน์ที่สุด เห็นถึงประโยชน์ที่สุดคืออะไร เห็นถึงประโยชน์ที่สุดคือการกระทำของคุณนี่แหละ ทำยังไงก็ได้ให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก เพราะว่าคุณเกิดมาเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณเกิดมาเพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆ เกิดมาเพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ จากประสบการณ์ของตัวคุณ เพื่อให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ แล้วเขาก็จะได้รับประโยชน์เรื่องนั้นจริงๆ แต่คุณจะต้องต่อสู้กับความแตกต่างในตัวคุณ คุณอาจจะต้องต่อสู้ในความแตกต่างที่คนอื่นมาแอนตี้หรืออะไรแบบนี้ เพราะคุณเป็นแกะดำเห็นไหม แต่แกะดำหายากนะ คุณไม่เหมือนคนทั่วไป ดังนั้นไอ้ความไม่เหมือนคนทั่วไปอ่ะ เราเลือกที่จะมองได้ บางคนทัศนคติที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ คุณจะต้องมองว่าฉันทรงคุณค่า ฉันมียี่ห้อของตัวเอง ฉันไม่เหมือนใคร ฉันไม่ใช่ของโหล คุณต้องมั่นใจในตัวเองแบบนั้น และในการมั่นใจอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราไม่เหมือนใคร แล้วเราก็ไปไปบังคับใครไม่ได้ให้มาเหมือนเราถูกไหม เพราะเวอร์ชั่นของเราหรือเลเวลของเราอ่ะมัน มันถ้ามัน up ขึ้นสูงแล้วว่าเราจะไปให้คนที่เขาเลเวลต่ำๆอ่ะ เข้าใจเข้าใจนะ จะต้องไปเถียงไปทะเลาะกับเขามันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ ดังนั้นต้องตัดเรื่องพวกนี้ออก ถ้าคุณตัดเรื่องพวกนี้ออกแล้วคุณจะเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วจักรวาลก็จะส่ง คุณจะได้เห็นจักรวาลอะส่งของขวัญมาให้คุณรอบตัวนี่มากมายอะ คุณจะได้เจอของขวัญแล้วคุณจะบอก เออ ใช่จริงๆอะ มันล้ำค่ามากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่ของชิ้นเดียว มันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องเดียว สิ่งที่จักรวาลจะให้ของขวัญคุณอะ มันคือเส้นทางการใช้ชีวิตเลย คุณจะได้ ปลดล็อก คุณจะได้ปลดล็อกความคิด คุณจะได้ปลดล็อกกับพันธนาการ ต่างๆอะ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยนะ มันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะไพ่ ไพ่แห่งการใช้ความคิดอะ เกิดขึ้นอะ จักรวาลจะบอกเพียงแค่ คุณเปิดใจ อย่างที่บอกไป อย่างที่แม่หมอสาธยายมาเนี่ย คุณแค่เปิดใจกับ กับสิ่งที่คุณเจอ ในตอนนี้ลองมองของขวัญรอบตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหานั่นคือของขวัญ มันเหมือนก็มันเหมือนกับว่า มันมีมันมีก้อนอุปสรรคอยู่ แล้ว แล้วคุณไปทุบทำลายก้อนอุปสรรค แล้วคุณจะได้เจอกุญแจอยู่ในก้อนอุปสรรคนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะแบบนั้นเลย ของขวัญมันอยู่ในก้อนนี้ ของขวัญที่จักรวาลจะมอบให้คุณคืออยู่ในก้อนของอุปสรรค อยู่ในก้อนของ ของปัญหาต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ก่อนที่คุณจะไปเจอเนี่ย คุณจะต้องปรับความเสถียรให้ได้ก่อน อยู่ในสมดุลก่อนให้ตัวเอง ต่อสู้กับตัวเองก่อนนะ คุณคุณต่อสู้กับตัวเองได้ปุ๊บเนี่ย คุณจะเจออาวุธ พอคุณเข้าใจตัวเองปุ๊บ ให้อยู่ในความเสถียรไม่ไม่ปวดหัว ไม่เครียด ไม่สุดโต่ง ไม่อารมณ์ร้อน อยู่ในความเสถียร อยู่ในหยินหยาง ในร่างกายของมนุษย์เราที่สมควรที่จะมีที่สุด คุณต้องอยู่ในระบบตรงนี้ปุ๊บ พอคุณอยู่ได้ปุ๊บ คุณจะได้เจอกุญแจ คุณจะได้เจออาวุธ ไม่ใช่กุญแจ คุณจะได้เจออาวุธค้อนหรืออะไรก็ได้ ที่ไปทุบกับอุปสรรคปัญหาเพื่อเอากุญแจนั้นมา นี่คือบทสรุปที่แม่หมออยากจะอธิบายว่าของขวัญของคุณมาในรูปแบบนี้ แล้วคุณจะถูกใจ พอคุณทำแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ย จักรวาลจะให้อะไรที่มันมั่งคั่ง กองเงินกองทองเลย คุณจะนั่งบนนั้นแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ นางกวักคือหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ หงก็คือความสุข หงก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณอยู่คุณอยู่เสมอ มีแต่คนสนับสนุน มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่เสมอๆ ต้องผ่านด่านของตัวเองก่อนนะสำคัญ keyword วันนี้เลยเอาชนะตัวเอง เอาชนะตัวเองได้แล้วก็เอาชนะอุปสรรคได้ แล้วคุณจะเจอของขวัญที่แบบเยอะมาก ที่จักรวาลส่งมาให้แล้วแต่ยังมองไม่เห็นนะคะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ